หวัดดีเจ้า อันนี้ก็มาอัน ติเจียงไฮ้ร้านอย่างก็
ลาลิตาคาเฟ่
ลาลิตาคาเฟ่น้องพลอย
ลาลิตาคาเฟ่
น้องพลอยนี่เป็นตัวแทน LA ใหม่
เอาไว้แก้มาหันมา
น้องพลอย น้องพลอยก็ตั้งเป้าว่าเดือนเมษาเนี่ย20,000 บาทเนาะน้องพลอยเนาะ คอมมิชชั่นเนาะ
เจ้า
เบี้ยก็ประมาณ66,000น้องอ้อยเหรอ น้องอ้อยได้ไปแล้ว สองราย เข้ามาเดือนเมษานี่ได้ไปแล้วสองรายน้องอ้อยตั้งเป้าอย่างใดดีหะ
ห้าลาย
ห้ารายเหลืออีกสามรายน้อง
ลาย เอาลายพอ
เออจำนวนรายเนาะแล้วปีเนี้ยปีนี้น้องอ้อยอ่ะ สนใจจะทำเงินเดือนก็แคเรียเหรอ
อืมค่ะค่ะ
120,000เดือนละหมื่นก็คือเขามีรายได้120,000เดือนละ10,000 บาทเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วที่นี่เขาขายประกันสัก9 เดือนเหมือนปีกล้วยก็ได้ ปีกล้วยปีหนึ่งปีกล้วยเนี่ยการ9 เดือน แล้วแห่ง3 เดือนนี่จะไปอยู่ประเทศไหนก็ไป ปกติถ้าบ่มีโควิดนี่นะปีกล้วยไปปุ่น เปลี่ยนมุมของ <laughs> ปีกล้วยไปอยู่เมืองนอกปุ่นน้องน้อง สมมติว่าอีกหน่อยน้องอยากจะไปอยู่ประเทศไหนเนาะ อยากจะไปอยู่ต่างประเทศอย่างนี้นะน้องน้องก็ไปได้เลย3 เดือน เพราะว่าถ้าเขาไป5 วัน10 วันมันเนี่ยอย่างบ่ได้อย่างปีกล้วยไปอยู่ประเทศจีน4 เดือนนี่นะปีกล้วยเฮียนภาษาจีนได้ตัว เออแต่
กี่นาที
นั่นน่ะ3 นาที เพราะฉะนั้นน่ะ เขาอะการที่เขายุดยาวอย่างฝรั่งเนี่ยเปิ่นเฮายุดทีละ3 เดือนทีละเดือนนี่นะฝรั่งเปิ่นได้ประสบการณ์ชีวิต แต่ประเทศไทยเขายุด3 วัน2 วันมันเนี่ยอย่างบ่ได้น่ะ มันบ่สามารถเอาไปพัฒนาตัวเก่าได้เนาะเพราะฉะนั้นเวลายุดเนี่ยยุดยาวไปเลย แล้วก็ช่วงเดือนที่1ถึง9เนี่ยปีกล้วยเนี่ยจะเป็นคนโฟกัสการทำงาน ปีกล้วยจะทำเต็มที่เลย แล้วแห่ง3 เดือนที่เหลือเนี่ยก็คือสมองเขาโล่งๆเขาคนเขานี่มันจะคิดเรื่องดีๆออกเมื่อสมองเขาโล่งเพราะฉะนั้นเขาก็จะปล่อยจิตปล่อยใจ แล้วบางครั้งนะเขาก็จะได้ลูกค้าดีๆ เพราะว่าเขาอะ อย่างใดอะอัน จิตเขาสบายไงพอจิตเขาสบายลูกค้าดีๆ คนดีๆ มันก็จะเข้ามาหาเขาแล้วเขาก็จะคิดงานดีๆออกเอียกอะเพราะฉะนั้นเดือนที่1ถึง9เนี่ยก็แยกกันไปแล้วก็ทำเต็มที่ก็เหมือนปีกล้วยเนี่ยกะกินไปแอลไปได้การก็ได้เนาะตัว วันนี้ก็เปิดพอร์ตหุ้นจ้างแล้ว เริ่มฝึกเทรดหุ้น ก็บ่ต้องใจฮ้อนปีกล้วย3 ปีกว่าจะเทรดได้ตังค์เนาะอันนี้มาวันแรกก็งงๆจะเอี้ยนี่ <laughs> ใจฮ้อนบ่ได้เนาะเออตอนนี้ก็คือต้องขายประกันหาเงินมาเทรดหุ้นก่อนเนาะ
เจ้า
<laughs> ถ้าเปิดพอร์ตหุ้นแล้วบ่มีสตังค์ก็บ่ได้เนาะ <laughs> น่าก็จะได้งามเหมือนปีอ้อยเนี่ยเดี๋ยวปีอ้อยเปิดงามเนี่ย
บายบายจะจบแล้ว
ปี <laughs>